สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เป็นการแห่ สารทเดือนสิบนะคะ เขตตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เริ่มด้วยอบตพรานนะคะ มีขบวนแห่สวยๆแบบนี้นะคะ
ลองพูดว่าจะได้ขอสวิง อยากได้ขอสวิง
สวย
ยืนให้เป็นแถวหน่อยให้เป็นแถวหน่อยอย่าติดกันมากห่างๆนิดนึง
นะ ตอนนี้สารทเดือนสิบนะคะ อบตพรานนะคะ เป็นขบวนแห่ ของตำบลพรานอำเภอขุนหาญนะคะ มีหลายหมู่บ้านนะคะ
ช้าช้าช้า
เป็นโรงเรียนบ้านพลานประชานุเคราะห์นะคะ มีการแห่แซนดนตานะคะ สารทไทบเดือนสิบ ตำบลพลานอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษทุกปีนะคะ ปีนี้ขบวนแห่ยาวมากนะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ขบวนแห่สวยมากนะคะ มีดอกไม้ประดับ รถแห่นะคะและ มี ขบวนแห่สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โรงเรียนบ้านพลานประชานุเคราะห์นะคะ ตั้งแต่ชั้น อนุบาลนะคะ และ ถึงป หก นะคะ โรงเรียนบ้านพลานประชานุเคราะห์ อำเภอขุนหาญ
ขออยู่ห่างๆรถนิดนึงเด้อ
จังหวัดศรีสะเกษ
มันถ่ายรูปไม่ได้ ให้รถเลื่อนออกไปก่อน
ยังไม่รำเนาะเริ่มรำแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มฟ้อนรำแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านพลานนะคะ เด็กๆนะคะ ได้แต่งชุดสวยมากนะคะวันนี้
เป็นระยะห่าง
เอาล้ำเลยลูก ขอบคุณค่ะ สวยมาก โรงเรียนบ้านพลานประชานุเคราะห์นะคะ
หนูก็อย่ามานี่ลูก
เด็กนักเรียนบ้านพลานนะคะรำสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขบวนนางรำนะคะ พานวิมูลวิทยาสวยมากนะคะปีนี้ มัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะคะ ปีนี้ขบวนแห่ยาวมากนะคะ ยังอยู่ที่พานวิบูลย์วิทยานะคะ พานวิบูลย์วิทยานะคะ เป็ดนะคะเป็ดสารทเดือนสิบนะคะ
ขอบคุณ ส ความใส่ใจผู้สูงวัย ความรักเป็นความสัญญา หลอกกันไว้เป็นความสำคัญ สัญญา กันให้เดินหน้ามันให้ปีนี้ สูงวัย ความเชื่อ เจ็บมา แต่อยู่คนเดียวเลย มาความมาบอกมันใจหัวใจนั้นต้องมี ขอบคุณความสุขที่มี มี บ่มีสุขเศร้า คำว่าเฮาเศร้าเว้า สา สู่เรื่องของเราอย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่านภาครัฐเป็นห่วงเป็นใย มองกันไปเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิ้งกันจะยิ่งยาวพันพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเดือดร้อนยิ้มรอยความชรา กิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวโลกนี้ มาบวนมาฟ้อนน้ำกันหัวใจนั้นต้องมีดนตรี
แดดออกแล้วนะ สวยค่ะ
มาโปยความสุขที่มี ดีกินดีบ่มีสุขเศร้ากับคำว่าเฒ่าเศร้าเบาสาเดือ
สวยมากเลยค่ะ แดดออกแล้วนะ
จะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้อง จริงๆสักคนจะรักกับพี่ไม่ว่าพี่หรือจน จะจาก คนเพราะพี่เป็นคนใจเดียว จะจากคนเพราะพี่เป็นคนใจเดียว
เป็นขบวนแห่ บ้านป่าใต้นะคะ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปาเหนือนะคะ ขบวนแห่กิโลกว่าแล้วนะคะ ขบวนแห่ยาวมากนะคะปีนี้ ประมาณเกือบสองกิโลนะคะ เป็นการรำจูนโดนตานะคะของโดนตาก็คือ ของ ปู่ย่าตาทวดนะคะสารทเดือนสิบ สาทไทยนะคะ เราก็จะมีขบวนแห่ฟ้อนรำแบบนี้นะคะทุกปี ตอนนี้ขบวนแห่ยังไม่สุดนะ อีสานพาเพลินนะคะ เป็นการฟ้อนรำแบบอีสานนะคะ มาในชุด สวยๆนะคะ ตอนนี้ขบวนแห่ยังไม่สุดนะคะ ดีค่ะ เอกเกขบวนค่ะข้างหน้าข้างหลัง
มีอีกหลายขบวนค่ะ
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะเหนื่อยหรือยัง
ร่วมด้วย
เหนื่อยหรือยัง ยังสู้เนาะอีกชั่วโมงหนึ่งถึงวัด จะ ตอนนี้เราอยู่ที่พานใต้ตะวันตกนะคะ